นี่ฮะอาหาร เอ่อประชุมงบประมาณกทมนะครับ นี่หมดเลยนะฮะของจ่าจู แคทเทอริ่งนะครับ โอ้ อร่อยนะอร่อยนะเจ้าที่เขา หามา เนี่ย อันนี้จากจ่าจู แคทเทอริ่งนะฮะหลังมอมหิดลแถวบ้านผมเลย ผมอยู่ผมอยู่ศาลาธรรมศพ
อ๋อที่พี่ถามวันนั้นอยู่
ใช่ใช่ฮะใช่อ๋อนี่หลังบ้านเลยจ่าจูเหรอฮะ
ใช่ครับ
เออเดี๋ยววันหลังต้องไปซื้อ
อ๋อไม่ได้เปิดหน้าร้านนะพี่ไม่
อ๋อไม่มีหน้าร้านอ๋อ อ่ะแล้วแล้วแล้วติดต่อยังไงครับ ขอนำบัตรหน่อยอ่าขอนำบัตรหน่อยฮะ
พี่ไปดูรายการอาหารในเว็บไซต์ได้นะ
จ่าจู ได้ได้ขอขอขอดูหน่อยนำบัตร ทำ YouTube แนะนำมา และ ครับผม ขอบคุณครับอ๋อจ่าจูโอเคครับผม อ๋อไม่มีหน้าร้านแต่รับอย่างนี้เลยนะครับแล้วเริ่มเริ่มที่เท่าไหร่ครับเวลาออกมา
สามสิบท่าน
อ่ากี่บาทครับ
อ่า จะมีสามสิบท่านจะมีสองราคา เออจะมีหนึ่งราคาค่ะสองร้อยสองร้อยห้าสิบ
อ๋อไม่แพง
แล้วก็ห้าสิบหัวก็จะมีสี่ราคาค่ะร้อยแปดสิบสองร้อยยี่สิบสองร้อยสี่สิบ
อืม อ๋อสองร้อยห้าสิบร้อยแปดสิบ
แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกเรทรายการ
โอเคแล้วแล้วแต่แพ็กเกจนะฮะ
ใช่
อ่า โอเคเก็บไว้เลยโอ้ดีจังเลยฮะ
จ้า ขอบคุณค่ะลองเซิร์ช
นะแต่นี่แซวหน่อยนะอันนี้
จ๋า
อันนี้นครปฐมนะแต่มาเลี้ยงบนกทกทม
อ๋อค่ะ มาจากแม่ยุ้ยแม่ยุ้ยหามา
<laughs> แซวแซว
อ่า
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรฮะ อร่อยครับอร่อย
จ้า
ครับ อาหารประชุมสภากทมเอองบประมาณกทมวันนี้นะครับ ก็สิบห้าสิงหาครั้งที่เจ็ดแล้ว คือก็ ปกติธรรมดานะฮะแล้วก็เนี่ยอาศัยแบบว่า ตักกันเอาเองนะฮะไม่ได้มีแบ่งชนชั้นใครจะกินอะไรก็ ก็ทำนะฮะ ฮะปกติมากเลยฮะ ไม่ได้หรูหราอะไรนะครับสภากทมนี่คือ สมถะนะฮะอร่อยนะฮะอร่อย แล้วก็ปกติอ่ะอันนี้น่าจะเป็นปลานะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็น ก้อนหมูทอด แล้วข้าวนะครับผม